หากเราพูดถึงเมืองที่น่าท่องเที่ยวในประเทศสเปนเนี่ยดูเหมือนว่าเมือง Granada จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวเลยนะคะ โดยเมือง Granada เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยติดอันดับต้นๆในประเทศสเปนเลยนะคะ และยังมีเมืองสำคัญในประวัติศาสตร์มากมายอีกด้วย และเมือง Granada เนี่ยก็เป็นเมืองที่สวยและก็รวยไปด้วยสถาปัตยกรรมอันสวยงาม และวัฒนธรรมเก่าแก่ของสเปนอย่างชาวมัวร์ที่โดดเด่น ที่เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบคริสต์และศิลปะแบบมุสลิมอิสลามที่เข้ากันอย่างลงตัวนั่นเองค่ะ
มาครับ เราจะมาพูดถึงหัวข้อของ Granada ในสมัยปัจจุบันกันครับ โดยในปัจจุบันนะครับ เมือง Granada ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของประเทศสเปน บนเชิงเขาเซเรเนวาดา โดยเมือง Granada นะครับเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีความทันสมัยเป็นอย่างมาก และมีประชากรไม่น้อยกว่า 300,000 คน ถือได้ว่าเป็นเมืองที่แสดงสถาปัตยกรรมในยุคกลางที่มีความสวยงาม มีความโดดเด่น และมีความเก่าแก่เป็นอย่างมากครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าชาวมัวร์คืออะไร ชาวมัวร์ก็คือชาวอาหรับหรือชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่แถบแอฟริกาเหนือนะครับ เราจึงเรียกคนพวกนี้ว่าชาวมัวร์นั่นเองครับ เมื่อเราย้อนไปถึงการยึดครองของชาวมัวร์เนี่ยจนถึงปลายศตวรรษที่ 15 นั่นก็คือพระราชวังอารัมบา และอันบาซิซินครับ ซึ่งเป็นพระราชวังของชาวมุสลิมที่ปกครองสมัยโบราณนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ อารยธรรมของชาวมัวร์ก็ยังคงแทรกซึมและหลงเหลือให้เราเนี่ยพบเห็นได้ทั่วเมืองของ Granada เลยครับ จึงทำให้เมืองนี้นะครับได้รับสมญานามว่าเป็นอัญมณีแห่งอันดาลูเซีย ซึ่งในอดีตนะครับเมือง Granada เป็นนครรัฐที่สำคัญที่สุดในคาบสมุทรไอบีเรียนั่นเองครับ โดยคำว่ามัวนะครับ ซึ่งคำนี้นะครับใช้เฉพาะในการอ้างอิงทางประวัติศาสตร์เท่านั้น เพราะว่าในปัจจุบันคำเหล่านี้ไม่สามารถนำมาใช้ได้ เพราะถือว่าเป็นคำต้องห้ามในภาษาสเปน ซึ่งมีความหมายกับคำว่าผิวหรือสีผิวนั่นเองครับ
เมือง Granada ในสมัยโบราณกว่าจะเกิดเป็นเมือง Granada ขึ้นมาในอดีตได้นั้น มันไม่ง่ายเลยค่ะ มีเรื่องราวของการลุกรานเพื่อแย่งชิงดินแดนแห่งนี้อย่างมากมาย ดังนั้นเรามาศึกษาประวัติศาสตร์ที่มาของเมือง Granada กันอย่างละเอียดดีกว่าค่ะ Granada ในสมัยโบราณ เริ่มแรกเนี่ย พื้นที่ส่วนนี้ตั้งอยู่บนคาบสมุทรไอบีเรีย เมื่อประมาณ 200 ปีก่อนคริสตศักราช ทางคาบสมุทรได้ตกเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐโรมัน ก่อนจะถูกเข้ายึดไปตกอยู่ใต้การปกครองของชาววิซิกอตจนกระทั่งในปี ค.ศ. 711 ชนชาติมัวที่เป็นชาวอิสลามสามารถเข้ายึดครองคาบสมุทรไอบีเรียได้ และเข้ามามีอำนาจทำการสถาปนาอาณาจักรอิสลามขึ้นบนคาบสมุทรแห่งนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อแคว้นอันดาลูซี หรืออัลอันดาลุส ชาวมุสลิมก็ได้เข้ายึดครองนานกว่า 800 ปี เริ่มตั้งแต่ปี ค.ศ. 711 จนถึงปี ค.ศ.
1492 และระยะเวลาช่วงนี้นะคะ ยังเป็นช่วงที่เราเรียกว่าเลกองซิต้าหรือสงครามการยึดดินแดนคืนของพวกชาวคริสต์ค่ะ ในช่วงที่ชาวมุสลิมปกครองดินแดนไอบีเรียจะเจริญมาก เพราะชาวมุสลิมได้นำภูมิปัญญาต่างๆ ทั้งจากทางตะวันออกกลางและจากแอฟริกาเหนือเข้ามาทำให้การพัฒนาเมืองเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะทางแคว้นอันดาลูเซีย หรือที่ชาวมุสลิมเรียกว่าอัลอันดาลุส ในช่วงเวลาหลายร้อยปีต่อมาอัลอันดาลุสก็กลายมาเป็นจังหวัดของราชวงศ์เบอร์เบอร์ ชาวมุสลิมหรือชาว Moors ซึ่งต่อมาก็ได้แบ่งออกเป็นรัฐย่อยๆ แต่รัฐที่สำคัญที่สุดก็คืออาณาจักรเอมีแห่ง Granada ภายใต้การปกครองของอาณาจักรกาลิบแห่งกอร์โดบา อัลอันดาลุสก็กลายเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา และเมืองกอร์โดบา ก็กลายเป็นเมืองศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และเศรษฐกิจของทั้งบริเวณเมดิเตอร์เรเนียนและโลกอิสลาม เมื่อเข้าสู่ปีคศ 722 ชาวคริสต์ในไอบีเรียได้เริ่มรวบรวมกองกำลังระหว่างแคว้นต่างๆ เพื่อทำสงครามเลกองกิสตา เป็นการขับไล่ชาวมุสลิมที่เคยยึดพื้นที่ของชาวคริสต์ให้ออกไปจากแผ่นดินสเปนได้อย่างสำเร็จ เพื่อพิชิตดินแดนคืนและการรวบรวมอาณาจักร ซึ่งในสงครามครั้งนี้ทำให้ชาวมุสลิมหรือชาว Moors นั้นเริ่มพ่ายแพ้และสูญเสียดินแดนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนในปีคศ 868 ต่อมาเขาวีนาเปเรส สามารถยึดดินแดนระหว่างแม่น้ำมีโน และดูโรคืนมาได้ ดินแดนดังกล่าวได้รู้จักกันในนามประเทศโปรตุเกสในปัจจุบันค่ะ ในตอนนี้อัลอันดาลุสมีความขัดแย้งกับอาณาจักรของชาวคริสต์ทางตอนเหนือมาตลอดในสมัยประวัติศาสตร์เลยค่ะ ต่อมาในปีคศ 1085 พระเจ้าอัลฟอนโซที่ 6 แห่งคาสติล ทรงยึดโตเลโดได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมโทรมของมุสลิมในไอบีเรีย มุสลิมต้องเสียเมืองโตเลโดให้กับชาวคริสต์ โดยด้านทางเหนือและภาคกลางของสเปนทั้งหมด ตกเป็นของชาวคริสต์โดยสมบูรณ์ โดยกลางคริสตศตวรรษที่ 12 จักรวรรดิมุสลิม อัลโมราวิดที่เข้มแข็งทางตอนใต้ก็เริ่มแตกแยกกัน จนกระทั่งในปีคศ 1236 หลังชาวมุสลิมเสียเมืองกอร์โดบาไป ราชอาณาจักร Granada ก็กลายเป็นพื้นที่ดินแดนเดียวที่ยังเหลืออยู่ของชาวมุสลิม ชาวคริสต์สามารถยึดครองดินแดนเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ จนถึงปีคศ 1238 Granada ก็กลายเป็นอาณาจักรบริวารของราชอาณาจักรคาสติลที่ขณะนั้นปกครองโดยพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่ 3 มาถึงจุดสิ้นสุดของชาวมุสลิม หรือชาว Moors ที่ปกครองเมือง Granada กันแล้วค่ะ ในปีคศ 1479 พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่ 2 แห่งอารากอน ทรงราชาภิเษกสมรสกับพระราชินีอิซาเบลลาที่ 1 แห่งคาสติล ซึ่งทำให้อาณาจักรคริสต์เข้มแข็งมากขึ้น จนกระทั่งเมื่อวันที่ 2 มกราคม คศ 1492 ราชอาณาจักรกัสติยาและอารากอนสามารถขับไล่ชาว Moors และสามารถยึด Granada ที่เป็นที่มั่นสุดท้ายของชาว Moors ได้สำเร็จ โดยเจ้าชายโบอับดิลซึ่งเป็นเจ้าชายชาว Moors องค์สุดท้ายแห่ง Granada ทรงยอมแพ้และยกการปกครอง Granada ให้แก่พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่ 2 แห่งอารากอน และสมเด็จพระราชินีอลิซาเบลลาที่ 1 แห่งคาสติล ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดอิทธิพลของชาว Moors บนทวีปยุโรปอย่างสิ้นเชิง หลังจากเกิดกระบวนการพิชิตดินแดนคืนที่ยาวนานถึง 770 ปี
บทบาทของชาว Moors ในสมัยคศ 711 ถึง 1492 โดยหลังจากที่ชาว Moors มาปกครอง ขุนนางท้องถิ่นเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้ครอบครองทรัพย์สินและสถานะทางสังคมของตนไว้ตราบเท่าที่ยังยอมรับศาสนาอิสลามอยู่ เขตการปกครองย่อยของชาวมุสลิมนะคะ ผู้ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมจะถูกบังคับให้ยอมรับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งส่งเสริมสถานะของศาสนาอิสลาม ให้อยู่เหนือศาสนาคริสต์และศาสนายิวนั่นเองค่ะ จากความไม่เป็นธรรมนะคะทำให้ชาวคริสต์บางส่วนในอันดาลุสหันมานับถือศาสนาอิสลาม เพื่อให้ได้รับความเท่าเทียมกับชาวมุสลิม เช่น จ่ายภาษีน้อยลงหรือไม่ต้องเป็นทาสหรือค่าติดที่ดิน โดยผลของการปกครองแผ่นดินไอบีเรียของ Moors มาอย่างยาวนานกว่า 700 ปีนะคะทำให้มีชาวคริสต์พื้นเมืองไม่พอใจ โดยส่วนใหญ่จะเป็นชาวคริสต์ที่อาศัยอยู่ทางเหนือของไอบีเรียนั่นเองค่ะทำให้ชาวคริสต์เนี่ยรวมกลุ่มเป็นสงครามศาสนาระหว่างชาวคริสต์และชาวมุสลิมในไอบีเรียนะคะ เรียกว่ารีคองควิสตาค่ะ ซึ่งแปลว่าศึกทวงแผ่นดินนั่นเอง แต่ว่าสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่สำคัญนะคะ ก็คือการทะเลาะกันเองของชาวมุสลิม ในสมัยปลายราชวงศ์อัลมูราวิดทำให้เกิดกบฏในแอฟริกาเหนือและไอบีเรีย ถือว่าเป็นความขัดแย้งภายในของมุสลิมนั่นเองค่ะ สาเหตุเหล่านี้รวมทั้งความพ่ายแพ้ต่อชาวคริสต์เนี่ยทั้งสองสิ่งนี้นะคะนำไปสู่การสิ้นสุดของชาว Moors ในไอบีเรียนั่นเองค่ะ โดยชาว Moors ที่แพ้สงครามรีคองกิสตานะคะ ถูกขับไล่ให้ไปอยู่เพียงบริเวณดินแดน Granada ทางตอนใต้ของไอบีเรียค่ะ ชาวมุสลิมทั้งในไอบีเรียและแอฟริกาเหนือถูกขับไล่ให้ไปอยู่ใน Granada Granada เนี่ยจึงมีขนาดเมืองขยายใหญ่ขึ้นเป็น2เท่า โดยในขณะนั้นถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในด้านของประชากร ในขณะนั้นนะคะ Granada ก็ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรคาสติล และได้ปกครองโดยราชวงศ์นาซิดค่ะ Granada มีมัสยิดกว่า 137 แห่งทั่วเมือง จนในสุดท้ายเมื่อเกิดการแต่งงานระหว่างเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอนกับอิซาเบลลาแห่งคาสติล ถือเป็นการประกาศว่า ชาว Moors เนี่ยสิ้นสุดอำนาจในไอบีเรียแล้วค่ะ ในภายหลังนะคะ เมื่อก่อตั้งสเปนขึ้นมา ชาว Moors ชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ใน Granada ดินแดนของประเทศสเปนได้ถูกขับไล่ออกไปจนหมดเลยค่ะ แม้ว่าชาว Moors จะไม่ได้เป็นผู้ครองไอบีเรียในสุดท้าย แต่หากกล่าวถึงอิทธิพลของชาว Moors ที่แทบทำให้ชาวคริสต์ในไอบีเรียสูญเสียที่มั่นหลักไป จากการยึดครองเป็นเวลากว่า 700 ปีเนี่ยทำให้ชาว Moors เนี่ยสร้างอารยธรรมต่างๆ ในอันดาลุสไว้ค่ะ ได้แก่สถาปัตยกรรม ยารักษาโรค การศึกษา การแพทย์ วิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ เครื่องแต่งกาย การแสดง อาหาร และผลงานศิลปะต่างๆ ค่ะ ซึ่งน่าคิดนะคะว่าถ้าหากชาว Moors เนี่ยได้ครองไอบีเรียมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยประวัติศาสตร์ยุโรปเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนหน้าไปเลยค่ะ
สำหรับร่องรอยอารยธรรมของชาว Moors นะครับ ชาว Moors นะครับ ก็ได้ทิ้งสถาปัตยกรรมอันงดงามไว้มากมาย เป็นงานสถาปัตยกรรมเฉพาะตัวแบบ Moorish Architecture ที่เมือง Granada ด้วยอาคารอิฐสีส้ม เป็นปราการและพระราชวัง อาคารส่วนมากเป็นอาคารอิฐ บางแห่งมีการฉาบปูน ปกปิดผิวให้เรียบเนียน การประดับตกแต่งของงานประเภทนี้นะครับ ก็ให้ความรู้สึกความเป็นตะวันออก ผสมกับตะวันตก อาทิเช่น พระราชวังอารัมบรา เป็นพระราชวังที่งดงาม สร้างตั้งแต่คริสต์ศักราช 889 เป็นอาคารก่ออิฐที่ประดับด้วยลวดลายแกะสลักแบบอาหรับประดับตามผนัง ซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพระราชวังอีกหลายแห่งทั่วโลก โดยช่างฝีมือได้แกะสลักลวดลายแบบพฤกษาและตัวอักษร เนื่องจากว่าชาว Moors นับถือศาสนาอิสลาม จึงไม่สามารถแกะสลักเป็นรูปสัตว์หรือรูปคนได้ครับ โดยวัสดุที่บรรดาช่างนำมาใช้ ก็มีทั้งการแกะสลักบนแผ่นไม้ แกะบนหินอ่อน หรือเขียนลวดลายบนกระเบื้องแล้วนำไปติดประดับอาคารครับ
So Sally can wait. She knows it's too late as we're walking on by.